พี่น้องหลังเลิกงานเด้อจ้า นี่หลังเลิกงาน กินข้าวแล้วก็ต้องจัดส้มต่อเนาะ กินข้าวแล้วก็ต้องจัดส้มต่อนะคะ นี่เลยจ้า นี่ ยั่วๆ ยั่วๆแซ่บๆนะคะ ยั่วๆแซ่บๆจ้า นี่ เดี๋ยวนะ เอาชิ้นไหนดี นี่นะจ๊ะ ตุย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  นี่กินง่ายๆค่ะ กินง่ายๆนะคะ บ่กล้าปอกเปลือกจ้ะ ย้านมันส้มแรงนะคะ นี่ ซดเข้าไป ซดเข้าไป อือหือ ยังกรอบยังแซ่บเหมือนเดิม อือหือ อย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะทุกคน จอกๆอย่างนี้เลยนะคะ อือหือ เยอะมาก เยอะมากแม่ อือหือ มาเด้อจ้า กินส้มนำกันจ้า